เรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของคุณไก่ เรื่องที่คุณไก่เล่าให้ผมฟังต่อจากนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเมื่อหลายปีก่อนตอนที่คุณไก่ขับรถขึ้นไปหาญาติที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งในภาคอีสานผ่านถนนสาย 24 โคราชอุบลราชธานี ขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับคุณผู้ฟังคุณไก่เองเขาเป็นคนต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพคือเข้ามาตั้งรกรากที่นี่เป็น10ปีแล้วจนตัวเองเนี่ยมีครอบครัวแล้วก็เลิกลากันไปแล้วด้วยเนื่องจากตัวคุณไก่เองเป็นคนต่างจังหวัดช่วงวันหยุดยาวหรือว่าช่วงงานเทศกาลต่างๆเนี่ยก็จะมีขับรถกลับไปหาญาติพี่น้องตามภาษาคนต่างจังหวัดบ้างคล้ายกับพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในต่างจังหวัดแล้วก็เข้ามาทำงานในกรุงเทพทั่วไปนั่นแหละครับไม่ว่าจะวันหยุดปีใหม่วันหยุดสงกรานต์ช่วงที่หยุดยาวเนี่ยส่วนมากคุณไก่ก็จะกลับบ้านทุกครั้งตัวเองกับญาติพี่น้องที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็เลยค่อนข้างที่จะสนิทกันมาก ส่วนจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในวันนี้ครับมันคือช่วง1เดือนก่อนหน้านั้นคุณไก่เขาได้รับสายโทรศัพท์จากลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งที่บ้านต่างจังหวัดคือพี่คนนั้นเนี่ยเขาโทรมาชวนให้มาร่วมงานแต่งของลูกสาวตัวเองซึ่งตัวคุณไก่กับลูกพี่ลูกน้องคนนั้นก็สนิทกันมากครับเพราะว่าเรียนมาด้วยกันแล้วก็โตมาด้วยกันเป็นญาติสนิทที่อยู่บ้านใกล้กันตัวเองก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องลางานแล้วก็ขับรถขึ้นไปงานแต่งของหลานสาวในเดือนหน้าซึ่งการลางานแล้วก็การวางแผนการกลับบ้านในครั้งนี้ครับทุกอย่างมันก็ดูราบรื่นดีทุกอย่างที่ทำงานก็ให้ลาโดยไม่มีเงื่อนไขแถมวันที่ลาเนี่ยยังเป็นช่วงที่เงินเดือนออกด้วยจึงพอมีเงินกลับบ้านไปสังสรรค์กับญาติพี่น้องได้บ้างแต่หากเรื่องราวมันราบรื่นแบบนี้เนี่ยเรื่องหลอนเรื่องนี้มันก็คงไม่เกิดขึ้น ในวันที่ออกเดินทางครับมันเป็นวันที่ตัวคุณไก่เองทำงานปกติทั่วไปเลยเพียงแต่ว่าด้วยความที่ตัวเองเนี่ยอยากอยู่กับญาติพี่น้องให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้คุณไก่จึงออกเดินทางทันทีหลังเลิกงานในวันนั้นคือเลิกงานประมาณ 5:30 นครับกว่าจะต่อคิวตอกบัตรออกจากโรงงานเนี่ยก็น่าจะเกือบๆ 6 โมงแล้วการเดินทางในวันนั้นครับมันเริ่มต้นขึ้นในช่วงค่ำและในช่วงแรกของการเดินทางเนี่ยทุกอย่างมันก็ดูปกติดีหมด หลังจากนั้นครับคุณไก่น่าจะขับรถมาได้นานพอสมควรอยู่ๆรถที่ตัวเองขับอยู่เนี่ยมันก็เกิดอาการเครื่องสั่นอย่างรุนแรงและมันก็มีเสียงเหมือนกับเหล็กโขกกับตัวรถจนสั่นสะเทือนไปหมด ตอนนั้นคุณไก่จึงมีความจำเป็นจะต้องจอดรถข้างทางเพื่อที่จะเปิดฝากระโปรงเช็คอาการของเครื่องยนต์ แต่ด้วยความมืดในตอนนั้นประกอบกับว่าตัวเองมีความรู้เรื่องรถยนต์ค่อนข้างที่จะน้อยคุณไก่ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงครับยืนโบกรถขอความช่วยเหลืออยู่ข้างทางซึ่งมันก็เหมือนกับว่าในความโชคร้ายครั้งนี้เนี่ยมันยังมีความโชคดีปนอยู่บ้างเพราะว่าจุดที่รถคุณไก่เสียมันเป็นเขตชุมชนเล็กๆและหลังจากที่โบกรถอยู่ริมถนนไม่นานเนี่ยก็มีพี่ผู้ชายขับรถกระบะคันหนึ่งมาจอดช่วยเหลือคุณไก่โดยจากอาการที่พี่เขาช่วยดูแล้วเนี่ยพี่เขาแนะนำว่าให้หยุดรถเลยแล้วก็หาช่างใกล้ๆเนี่ยมาดูรถก่อนเพราะว่าจากที่พี่เขาดู ยางแท่นเครื่องมันน่าจะเปื่อยและก็ฉีกขาดจนทำให้เครื่องยนต์มันสั่นไปกระทบตัวรถอะไรทำนองนั้นซึ่งพอรู้สาเหตุแบบนั้นแล้วครับคุณไก่เองก็ต้องโบกรถต่อพยายามโบกวินมอเตอร์ไซค์ที่ขับผ่านไปผ่านมาจ้างพี่วินที่ขับรถผ่านไปผ่านมานั่นแหละครับไปเรียกช่างที่อู่ซ่อมรถแถวนั้นมาดูอาการรถเสียให้หน่อย ซึ่งหลังจากที่ช่างเขามาดูรถแล้วอาการที่ช่างเขาบอกเนี่ยก็คืออาการเดียวกันกับที่พี่ผู้ชายขับรถกระบะคนนั้นเขาบอกเลยคือยางแท่นเครื่องมันเปื่อยและก็ฉีกขาดแต่ว่าโชคดีรถรุ่นที่คุณไก่ขับเนี่ยมันเป็นรถตลาดครับคุณผู้ฟัง ยางแท่นเครื่องตัวที่ขาดพอดีว่าที่อู่พี่เขามีขายพอดีแต่ว่าเป็นมือสองนะครับเป็นอะไหล่ที่แกะออกมาจากรถยนต์คันอื่นอีกทีคุณไก่เองก็เลยตัดสินใจซ่อมรถกับพี่ช่างคนนั้นทันทีโดยที่พี่เขาก็ถามนะครับว่ากำลังจะไปไหนแล้วทำไมต้องขับรถดึกๆดื่นๆแบบนี้หากรถคุณไก่ไปเสียตรงจุดอื่นของถนนเส้นนี้เนี่ยมันจะอันตรายมากๆเพราะว่าบนถนนเส้นนี้มันเปลี่ยวมากๆแถมดึกๆเนี่ยรถ10ล้อยังวิ่งกันเยอะด้วยและก็วิ่งเร็วมากด้วย คุณไก่จึงบอกพี่เขาไปครับว่ามีความจำเป็นที่จะต้องไปงานแต่งหลานที่บ้านเกิดและก็จำเป็นจะต้องเดินทางกลางคืนจริงๆตอนนั้นตัวเองจำได้ว่ารอพี่ช่างซ่อมรถประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆได้ที่มันใช้เวลานานเนี่ยเพราะว่าช่างเขาต้องเปลี่ยนยางแท่นเครื่องตัวที่มันขาดและก็ดีหน่อยมันเป็นตัวด้านหน้าเปลี่ยนง่ายกว่าตัวด้านใน อธิบายนิดนึงนะครับคุณผู้ฟังคือผมเองเนี่ยก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ไม่ได้มากมายนักยางแท่นเครื่องมันเป็นอะไหล่ชิ้นหนึ่งของเครื่องยนต์ครับที่มันไว้สำหรับค้ำเครื่องยนต์เหมือนเวลาเครื่องยนต์สั่นเนี่ยยางแท่นเครื่องจะเป็นตัวรับน้ำหนักไว้ทำให้เครื่องยนต์ไม่ได้สั่นมากมายนักอะไรทำนองนั้นหากว่ามันมีตัวใดตัวหนึ่งมันฉีกขาดแล้วเนี่ยเวลาเครื่องยนต์มันสั่นเวลาเร่งเครื่องหรือว่าเข้าเกียร์เครื่องยนต์มันจะโยกครับแล้วก็ไปชนกับตัวรถทำให้เกิดเสียงดังถ้าขับไปไกลๆเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้และการซ่อมรถของคุณไก่ในครั้งนี้ครับมันทำให้การเดินทางมันล่าช้ากว่าเดิมอีกโดยที่ก่อนจะเดินทางต่อเนี่ยพี่ช่างคนที่ซ่อมรถให้เขาก็ยังบอกอีกว่า เออน้อง เดินทางบนถนนเส้นนี้ดึกๆเนี่ย น้องต้องตั้งสตินะ ในตอนนั้นพอได้ยินคำถามของพี่เขาเนี่ยคุณไก่เองก็งง ตั้งสติ ทำไมต้องตั้งสติวะ ในเมื่อตัวเองก็ไม่ได้เมาแถมขับรถก็ไม่ได้เร็วอีกต่างหากคุณไก่ก็เลยถามพี่เขาไปครับว่าถนนเส้นนี้เนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่าตัวผมเองเนี่ยก็ขับรถกลับบ้านหลายครั้งแต่ไม่เคยขับกลับช่วงเวลาปกติเลยคือขับรถกลับในเส้นนี้เนี่ยในช่วงที่มันเป็นเทศกาลเท่านั้นรถมันเลยโดยสารเต็มเส้นถนนไปหมด พี่ช่างคนนั้นเขาก็ตอบกลับมาแค่สั้นๆครับว่าถนนเส้นนี้เนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยและยิ่งดึกมันก็ยิ่งเปลี่ยว พี่เองแค่เป็นห่วงน้องเท่านั้น ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นแล้วครับคุณไก่เองก็ไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าพี่ช่างน่าจะเห็นว่าคุณไก่เป็นคนต่างถิ่นอาจจะเตือนด้วยความเป็นห่วงจริงๆก็ได้ โดยที่คุณไก่เองก็เพิ่งมาคิดได้ทีหลังว่าพี่เขาอาจจะเตือนอันตรายจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่มันไม่ใช่คนก็ได้ หลังจากที่คุณไก่ขับรถต่อมาได้สักพักใหญ่ๆคุณไก่ก็เจอสิ่งผิดปกติอย่างหนึ่งบนถนนสาย 24 เส้นนี้คือบนถนนมันมีอยู่จุดหนึ่งครับที่ไฟทางมันขาดและในช่วงที่ไฟทางมันขาดนั้นคุณไก่ก็ได้แต่อาศัยแสงสว่างจากไฟหน้ารถของตัวเองเท่านั้นซึ่งรถของคุณไก่เนี่ยมันก็เก่ามากโคมไฟด้านหน้าเนี่ยมันเหลืองไปหมดเลยยิ่งทำให้มองเห็นถนนด้านหน้าไม่ชัดเท่าไหร่นักในช่วงที่ขับฝ่าความมืดในจุดนั้นคุณไก่เห็นที่ข้างทางมีหญิงชราสองคนกำลังเดินอยู่ในความมืด ตอนนั้นตัวเองก็งงมากเลยนะครับถึงกับต้องหันไปมองข้างทางเลยทำไมคุณยายสองคนนี้ถึงมาเดินอยู่กลางถนนเปลี่ยวๆดึกๆแบบนี้และที่มันน่าแปลกไปกว่านั้นก็คือลักษณะการเดินของยายทั้งสองคนเนี่ยมันผิดธรรมชาติมากๆเพราะว่าคุณยายคนหนึ่งที่เดินนำหน้าแกเดินก้มหน้าก้มตาแล้วก็เอามือขวาของตัวเองเอื้อมมือไปจับคุณยายที่เดินตามหลังมาแล้วเดินก้มหน้าแบบนี้เนี่ยมันจะมองเห็นทางได้ยังไงส่วนคุณยายคนที่เดินตามหลังมาเนี่ยยิ่งแปลกใหญ่เลยคือแกเดินก้มหน้าก้มตาเหมือนกันแต่คือแกเดินไปข้างหน้าแบบถอยหลัง คือคุณยายทั้งสองคนเนี่ยแกหันหน้าไปคนละทิศคนละทางคนที่เดินนำหน้าก็เอื้อมมือขวาไปจับมือซ้ายของคุณยายที่เดินตามหลังส่วนคุณยายคนที่เดินตามหลังก็เดินก้มหน้าก้มตาก้าวเท้าถอยหลังตามคุณยายที่เดินนำหน้าไปคือถ้าเดินแบบนี้เนี่ยมันผิดธรรมชาติมันไม่มีมนุษย์ดีๆที่ไหนเขาเดินกันท่านี้หรอก พอเห็นแบบนั้นแล้วตัวคุณไก่เองก็ตกใจมากคิดว่าสิ่งที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยมันต้องไม่ใช่คนอย่างแน่นอน คุณไก่จึงรีบเหยียบคันเร่งออกมาจากจุดนั้นโดยเร็วที่สุดแต่พอหันหน้ากลับมาด้านหน้าอีกทีคุณยายทั้งสองคนก็ยืนขวางตัวเองอยู่ที่กลางถนนซะแล้ว ด้วยความตกใจในตอนนั้นคุณไก่จึงหักรถลงข้างทางจนศีรษะไปโขกเข้ากับกระจกฝั่งคนขับอย่างแรงจนหมดสติไป หลังจากนั้นไม่นานครับมารู้สึกตัวอีกทีก็คือมีพี่ที่ขับรถบรรทุกสองคนมาเคาะกระจกเรียกคุณไก่ให้ตื่นขึ้นจำได้ครับว่าตอนนั้นตอนที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่าปวดหัวมากๆพอรู้สึกตัวขึ้นตัวเองก็เลยค่อยๆเปิดประตูลงรถมาโดยที่พี่คนที่ขับรถบรรทุกเขาก็ถามนะครับว่าเป็นอะไรมากไหมเจ็บตรงไหนหรือเปล่า คุณไก่ในตอนนั้นก็เลยสำรวจตัวเองปรากฏว่าร่างกายตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่ว่ารถตัวเองเนี่ยสิเนื่องจากหักหลบลงข้างทางยางเส้นหนึ่งเนี่ยมันดันระเบิดซะได้ แต่ก็ยังดีครับที่รถของคุณไก่เนี่ยมียางสำรองคุณไก่ก็เลยขอความช่วยเหลือจากพี่ๆเขาโดยให้พี่ๆเขาเนี่ยช่วยเปลี่ยนยางสำรองให้หน่อย ในภาพที่ตัวเองเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันติดตามากๆหญิงชราสองคนหน้าตาขาวซีดแล้วก็เหี่ยวย่นผมของแกทั้งสองคนเนี่ยมันหงอกสนิททั้งหัวยิ่งตอนที่แกยืนขวางหน้ารถไฟหน้ารถของตัวเองมันดันสาดส่องไปเห็นใบหน้าของหญิงชราทั้งสองคนได้อย่างชัดเจนคนหนึ่งยืนอ้าปากกว้างอีกคนหนึ่งยืนก้มหน้าและก็ยิ้มที่มุมปากภาพมันสยองยังบอกไม่ถูก หลังจากที่พี่ๆเขาช่วยเปลี่ยนยางอะไหล่แล้วพี่เขาก็เป็นห่วงนะครับถามว่าขับรถต่อไหวไหมถ้าหากไม่มั่นใจจริงๆเนี่ยก็ขับตามๆกันมาก็ได้อาจจะช้าหน่อยแต่ปลอดภัยแน่นอนซึ่งตัวคุณไก่เองก็ขอบคุณพี่ๆเขานะครับแล้วก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงด้วยแล้วก็ขอตัวขับรถต่อโดยที่ตอนนั้นตัวเองก็คิดว่าน่าจะขับรถต่อไหวเพราะว่าปากทางเข้าบ้านเนี่ยอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ไกลมากนักและหลังจากนั้นคุณไก่ก็เดินทางมาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ เรื่องราวที่เจอในครั้งนี้ครับคุณไก่เองก็เอาเรื่องนี้แหละมาเล่าให้กับญาติๆพี่น้องฟังซึ่งต่างคนพอได้ยินเรื่องนี้แล้วก็ตกใจกันมากๆและก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถนนเส้นนี้เนี่ยมันอันตรายมากเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง และเรื่องของผีผู้หญิงชราสองคนที่คุณไก่เจอก็มีญาติตัวเองคนนึงเนี่ยแหละเคยได้ยินเรื่องราวคล้ายๆกันมากับที่คุณไก่เจอเลยคุณไก่ก็เลยขอให้ญาติคนนั้นครับเล่าเรื่องที่พอจะรู้ให้ตัวเองฟังหน่อยซึ่งญาติของคุณไก่คนนี้เขาชื่อปู่หมานปู่แกบอกครับว่าเรื่องราวที่คุณไก่เจอเนี่ยปู่เคยได้ยินตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้วเมื่อก่อนตัวปู่เองแกมีอาชีพขับรถรับจ้างแล้วก็ขับรถผ่านถนนเส้นนั้นทุกวัน ปู่แกเล่าให้ฟังครับว่าสมัยแกหนุ่มๆเนี่ยมันเคยมีเรื่องราวอยู่ว่าก่อนที่ถนนเส้นนี้หลวงจะมาทำให้มันเจริญขึ้นเส้นนี้เนี่ยเขาเรียกว่าถนนสายเก่าหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละและเส้นทางที่ผ่านถนนเส้นนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ลาดยาวผ่านหลายจังหวัดเรื่องของหญิงชราสองคนเห็นเขาว่ากันว่าเขาเป็นพี่น้องกันซึ่งคนน้องเนี่ยเขาสติไม่ค่อยดีแล้วเหมือนกับว่าแกจะหลงหลงลืมลืมเป็นอัลไซเมอร์อะไรทำนองนั้นนั่นแหละ แล้ววันหนึ่งเหมือนกับหญิงชราคนน้องเนี่ยเขาเดินหลงออกจากบ้านไปพอพี่สาวเขารู้ด้วยความเป็นห่วงเขาก็เลยเดินออกมาตามหาน้องเขาจนกระทั่งมาเจอน้องแกเนี่ยเดินไปเดินมาอยู่บนถนนเส้นนี้พี่เขาก็เลยจูงมือน้องเขากลับบ้าน แต่ขากลับนี่สิหญิงชราพี่น้องคู่นั้นโดนรถบรรทุกชนเข้าจนเสียชีวิตทั้งคู่เลย และหลังจากนั้นมาเรื่องราวนี้เนี่ยเขาก็เล่ากันปากต่อปากตอนแรกปู่เองก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่พอมาเห็นตัวคุณไก่เล่าเรื่องนี้เข้าปู่แกก็เลยนึกขึ้นได้และก็มาเล่าให้ฟังเนี่ยแหละซึ่งเรื่องราวที่คุณไก่เจอในครั้งนี้ตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าดวงวิญญาณของคุณยายทั้งสองคนนี้เนี่ยแกมาปรากฏตัวให้เห็นทำไมและก็ไม่รู้ด้วยว่าแกมาดีหรือว่ามาร้ายแต่ท้ายที่สุดแล้วคุณไก่เองก็ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณคุณยายทั้งสองคนและตัวเองเนี่ยก็หวังเพียงแค่ว่าอยากให้แกหลุดพ้นจากถนนเส้นนั้นโดยเร็วที่สุดแค่นั้นเอง เรื่องราวของคุณไก่ครับคุณผู้ฟังต้องบอกว่าถนนเส้นนี้เนี่ยผมเองก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะแล้วก็ไม่เคยผ่านด้วยครับไม่รู้ว่ามันมีความยาวแค่ไหน แต่การที่ส่อง Google Map ดูแล้วเนี่ยมันก็น่ายาวพอสมควรนะแล้วก็ค่อนข้างเปลี่ยวด้วยแต่ว่ายุคสมัยของคุณไก่แล้วก็ยุคสมัยของคุณปู่คุณไก่เนี่ยเรียกได้ว่ามันคนละเจนกันครับรวมถึงเรื่องราวของคุณไก่แล้วก็เรื่องราวของถนนเส้นนี้ณปัจจุบันด้วยปัจจุบันนี้ครับเห็นเขาว่ากันว่ามันเริ่มพัฒนาแล้วนะก็คือทางมันเปลี่ยวน้อยลงแล้วก็มีไฟทางค่อนข้างจะเข้าถึงแล้วการเดินทางกลางคืนเนี่ยอาจจะปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุน้อยลงด้วยซึ่งเรื่องราวนี้ของคุณไก่ครับถ้าหากว่ามันเป็นอย่างที่คุณปู่คุณไก่พูดจริงๆหญิงชราสองคนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณนั่นแหละคุณผู้ฟังแล้วก็เป็นวิญญาณของคุณยายทั้งสองท่านที่เขาเสียชีวิตที่ถนนเส้นนั้นและเขาก็ยังคงวนเวียนอยู่ที่ถนนเส้นนั้นส่วนเรื่องการปรากฏตัวของวิญญาณของคุณยายทั้งสองคนเนี่ยผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาจะมาดีหรือมาร้ายการปรากฏตัวของวิญญาณแต่ละดวงบางทีเขาแสดงออกได้ไม่เหมือนกันเขาอาจจะมาขอส่วนบุญจริงๆก็ได้นะครับแต่ว่าการปรากฏตัวให้คุณไก่เห็นในครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะรุนแรงไปหน่อยจนทำให้คุณไก่ตกใจแล้วก็ลงข้างทางไปเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเรื่องราวทั้งหมดคุณไก่เองก็ไม่ได้บาดเจ็บนะครับแต่ว่ารถของคุณไก่มีการเสียหายนิดหน่อยก็คือยางมันระเบิดเท่านั้นเองยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยก็มีพี่ที่ขับรถบรรทุกครับมาช่วยได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะอันตรายด้วยซึ่งการเสียชีวิตของคุณยายทั้งสองคนครับผมเองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจำเป็นจะต้องอยู่ที่นั่นอีกนานแค่ไหนแต่การเสียชีวิตแบบนั้นครับเขาเรียกว่าการตายก่อนอายุขัยความเชื่อบางอย่างที่ผมเคยได้ยินมาเนี่ยคือคนที่เสียแบบนั้นครับเขาจำเป็นจะต้องอยู่ในสถานที่แห่งนั้นก็คือวนเวียนอยู่ที่ถนนเส้นนั้นที่เขาเสียนั่นแหละจนกว่าตัวเขาเองจะหมดอายุขัยของโลกใบนี้จึงจะไปผุดไปเกิดได้ครับแล้วก็ไปชดใช้กรรมหรือว่าไปเสวยผลของบุญที่ตัวเองได้เคยทำเอาไว้การจากไปของคุณยายทั้งสองท่านครับหากเท่าที่ฟังมานะผมคิดว่าเขาคงไม่มีญาติพี่น้องคนไหนที่มาทำพิธีให้แล้วล่ะอาจจะมีแค่คุณยายสองคนนั่นแหละแล้วดันมาจากไปพร้อมกันอีกทีนี้ก็เลยว้าวุ่นเลยอยู่บนถนนเส้นนั้นมาอีกหลายสิบปี และคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวของคุณไก่ตัวคุณเองคิดว่าวิญญาณของคุณยายทั้งสองคนนี้เขามาดีหรือมาร้ายกันแน่คุณคิดเห็นยังไงครับสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังครับตอนนี้ช่อง108เรื่องหลอนของเรามีช่อง TikTok แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างคุณผู้ฟังสามารถไปรับชมตอนใหม่ๆได้หรือว่าไปรับชมไฮไลท์ใหม่ๆได้ในช่อง TikTok เลยฝากกดติดตามและกดหัวใจให้พวกเราด้วยนะครับและคุณผู้ฟังก็สามารถสนับสนุนพวกเรา108เรื่องหลอนได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์วิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้ครับสักที่หนึ่งที่คุณต้องการไม่ว่าจะในแชทใดๆหรือว่าโพสต์ใดๆเพียงเท่านี้ครับมันจะเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับคลิปวิดีโอของพวกเราให้พวกเราได้มีสมาชิกใหม่ๆมารับฟังเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ